หมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเรียนเรื่องการบวกลบเลขจำนวนไม่เกินหลักแสนนะคะ ก่อนอื่น ที่เราจะเรียนบวกลบเลขกัน ครูมีลูกคิด ลูกคิดสามารถบวกเลขให้ตรงหลักได้ ถ้าเราไม่รู้จักหลัก เราก็จะบวกลูกคิดไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่าลูกคิด ลูกคิดที่คุณครูแจกให้ไป อันนี้คือลูกคิด เขาเรียกว่าลูกคิดจีน ลูกคิดจีน ครูจะมีคลิปวิดีโอ อ่า เรียนลูกคิดเบื้องต้นให้ดูนะคะ ตั้งใจดู แล้วทำตามไปกับเขานะคะ เข้าใจไหมคะ
ลูกคิดเบื้องต้น อันนี้ก็คือหน้าตาลูกคิดนะคะที่เรามีเนาะ ปกติการใช้ลูกคิดก็เห็นหลายสถาบันเขาก็จะเริ่มจากตรงกลางถูกนะคะตรงนี้เป็นหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอย่างเงี้ยก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะหลักแรกหลักหน่วยข้างขวามือ
หน้าตาแบบนี้เลยข้างบนหนึ่งเมตรข้างล่างสี่เมตรนะคะ คราวนี้การนับเลขศูนย์ถึงหนึ่งร้อยก็ก็จะเริ่มจากที่นี้แหละนะ อันนี้เรามาดูกันก่อนเนาะอันนี้แบบสิบเจ็ดแถวนะคะค่ะก็เบื้องต้นก็จำไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้สองนิ้วนี้นะ จากนั้นพอเราได้ลูกคิดมาแล้วปุ๊บลูกคิดก็จะอยู่หลายที่แบบนี้ถูกต้องไหมเราก็จะเริ่มมีการเซตศูนย์การเซตศูนย์ก็คือใช้หลังนิ้วชี้หลังเล็บเราเนี่ยปัดข้างบนขึ้นไปเบาๆโอเคหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็เซตศูนย์อ่ะอันนี้คือหลักหน่วยนะ ต่อไปหลักสิบ เหมือนกันเป๊ะนับนะคะปัดขึ้นไปเนี่ยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเซตห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแล้วก็เซตศูนย์อ่ะต่อไปนะคะ หลักอะไรแถวที่
อ่ะเราดูคลิปวิดีโอจบแล้วใช่ไหมคะ นับลูกคิดได้หรือยัง อ่ะนับได้แล้วคุณครูจะทบทวนสามร้อยห้าสิบหกโอเคค่ะถูกต้องค่ะ เสร็จหรือยังสามร้อยห้าสิบหกค่ะ เซตค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม หนึ่งพัน หนึ่งพันอะไรนะ อ่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสามเลขสามอยู่หลักหน่วยเลขห้าอยู่หลักสิบเลขสองอยู่หลักร้อยเลขหนึ่งอยู่หลักพัน อ่ะเซตค่ะ อ่ะเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เก้าหมื่นแปดพันหก เจ็ดร้อยหกสิบสามใครได้บ้างยกมือค่ะ อ่ะเลขสามอยู่หลัก หน่วย เลขหกอยู่หลัก สิบเลขเจ็ดอยู่หลักร้อยเลขแปดอยู่หลักพันเก้าอยู่หลัก คุณครูจะบวกเลข หลักสิบก่อน หลักสิบเอาหลักง่ายๆก่อนเพราะเรายังไม่ท่องคิดใช่ไหมคะเอาหลักสิบก่อนอ่า เจ็ดสิบห้าอ่าเจ็ดสิบห้า บวก บวกยี่สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ อ่าเก้าสิบ แปดนักเรียนสังเกตไหมว่าเลขห้ากับเลขสามอยู่หลักเดียวกันใช่ไหมคะลูกคิดก็เหมือนกันใช่ไหม เลขห้ากับเลขสามอยู่หลักอะไร หลักหน่วยแล้วก็คิดอยู่ช่องหลักหน่วยเลขเจ็ดกับเลขสองหลักอะไรคะ หลักสิบเราก็คิดอยู่เลขไอ้อยู่หลักสิบใช่ไหมคะเลขเจ็ดกับเลขสองอยู่หลักสิบอ่ะต่อไปเอ่อถ้าครูเขียนเป็นลายลายนอนจะตั้งได้ไหมจะตั้งถูกหลักไหมคะ ถูกไหมอ่ะ เอ่อเอาสามสิบ เจ็ด บวก ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ แปดสิบ แปดสิบแปด อ่ะ เก้าร้อยสามสิบห้า บวก ห้าสิบสองอ่ะ นักเรียนดูนะ สังเกตไหมว่าทำไมหลักมันไม่เข้ากัน หลักมันเข้ากันใช่ไหมอันนี้มีสาม อันนี้มีสอง เก้าร้อยสามสิบห้าเลขห้าอยู่หลักอะไร หน่วยเลขสามอยู่หลักอะไร สิบเลขเก้าอยู่หลักอะไรคะร้อยอ่ะมาดูห้าสิบสองห้าสิบสองเลขสองอยู่หลัก หน่วยเลขห้าอยู่หลักสิบสี่ร้อยห้าสิบสอง บวกห้าร้อยยี่สิบห้า ตอบค่ะ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถูกต้องค่ะ สามหมื่น หกพัน ห้าร้อยหกสิบห้า บวก ห้าหมื่นห้าหมื่น หนึ่งพัน หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ด ตอบค่ะ สาม ลบ ลบ อ่า ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ
แปด
แปดสิบสองอ่ะถ้าคุณครูเขียนแบบนี้ ถ้าคุณครูเขียนแบบนี้ถูกไหม แปดสิบสอง ถูกไหมคะครูเขียนไม่ตรงหลักใช่ไหมคะอ่าเลขสองต้องอยู่หลักอะไร หน่วยเลขแปดอยู่หลักสิบแปดสิบสอง อันนี้คือการลบ การลบ การลบของลูกคิดก็คือการปัด ลงใช่ไหมคะ การบวกคือการปัดขึ้น ลบคือการปัดลงอ่า นักเรียนจำได้ไหมปัดบวกถ้าสมมติบวก บวกหกบวกหกปัด ปัดเลขอะไร ห้ากับอะไร ห้ากับหนึ่งปัด เจ็ดล่ะ ห้ากับสอง ปัดแปดล่ะ ห้ากับสามปัดเก้า ห้ากับสี่โอเค สามร้อยสามสิบเอ็ด บวกห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลบ สองร้อยหกสิบเอ็ด ตอบค่ะ พี่ชานันค่ะ
หกร้อยยี่สิบเอ็ด
หกร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปหลักพัน หลักพันนะคะ หกพัน อ่าหลักพันอยู่ไหนหลักพันอยู่ตรงไหนหกพันห้าร้อยสามสิบห้า บวก สองพัน สองร้อยสิบสอง ลบ สามพัน หกร้อย ยี่สิบเอ็ด ยังยังยังไม่ได้ยกมือเลยอ่ะ ตอบค่ะ อ่ายาสุค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบหก
ฮะ
ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก
ไม่ถูกค่ะ ได้เท่าไหร่คะพี่ชานัน
ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก
อ่าห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะ ทำแบบฝึกหัดนะคะคุณครูมีเวลากำหนดให้สิบนาที ในการบวกลบเลขนะคะสิบนาทีนี้ คุณครูจะจับเวลาด้วย จะมีแจกของรางวัลคือถ้าใครทำได้เสร็จ ภายใน สิบ นาทีหรือต่ำกว่า สิบ นาที จะมีของมาแจกนะคะ จะมีของรางวัลมาแจก ทำ สิบ นาทีนี้ให้คุ้มค่านะคะ ห้ามเลยเวลาเข้าใจไหมคะ